เสี่ยนัทดินด่วน จัดไป ครับ โอ้ เสี่ยแชมป์ จัดไปน้อง เร็วแรง รถที่คว่ำมันก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก ก็พอนิดๆ หน่อยๆ พอถูไถ นี่เรามาดูเจ้าเขียวครับ ฮะ จับเว้ย นั่นเจ้าหลังหมุด
จำไม่มัน เดี๋ยวเราแถวๆ นี้เอง
หลบหมดเฮ้ยเลย
เดี๋ยวมันละ ละ ปุ๊ มันต้องละเจ้าตุ๊ นั่นแหละ
อันนี้คันอาจินุแตร กับแตรให้ นี่นะ แตร เต็มก้อมือ นี่เราซื้อน้ำมันมาให้เจ้าเขียวเหนียวซับครับ ได้ดินว่าเสี่ยนัทเนี่ยได้ดินมาสวย แต่ก็พอได้อยู่ ดินอย่างนี้นี่ปลูกอะไรก็สวยนะนี่ ฝั่งนู้นจะเป็นทางครับ ติดกำแพงนั้น ทางประมาณ 2 เมตร เป็นทางนานแล้วแหละ อาจารย์วาวมาขูดดู ว่ามีหลักตรงไหน แชมป์ เดี๋ยวมาคอยดูเด้อ ว่ามีหลักตรงไหน เดี๋ยวไม่ได้ทำงานหรอวันนี้ ไม่ได้ งานหมด อ้าว อุ้ย เอ้ย เป็นไรลุกไม่ไหว โอ้ ไอ้กินเหล้าเป็นด้วยบ่ อี หน้าตาอย่างนี้นะกินเหล้าเป็น โอ้ พ่อไม่เชื่อเลยนะนี่ เดี๋ยว เดี๋ยว ใช่ไหม เจอไหม ไอ้ฝั่งที่อยู่ตรงใกล้รถนั้นหาเจอไหม ขูดหาหลักหมุดครับ เออ เนี่ย น่าจะตรงนี้ป่ะ แถวฟันแล้วนู่น มันไม่ใกล้ มันอยู่ประมาณแนวนี้แหละ
เออ
ก็เราไปโผล่แย่ไหมเนี่ย ไปโผล่พอดเปลี่ยนนี่แต่ไหมเนี่ย
เมื่อเรา
เออ ดูนี่ ใช่ไหม หิน มีประปาไหมแถวนี้
ครับ
ประปามีไหม
ไม่แน่ น่าจะไม่วิ่งตรงนี้มากกว่า
แน่เปล่า ไม่แน่ เต้มาแน่ แน่ ยาก ยังไม่เจอเลย นู่น เสี่ยนัทดินด่วนมาอีกแล้ว เอาถอยก่อน ถอยសិន ถอยសិន แม่นน่ะ พอ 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 ลงเลย ไป นี่ไหนเรามือตำแนวนี่ตรง ใกล้ๆ มือขับถนนไต่ติด ยากครับ หาหลักหมุดนี่ยาก ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ